สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติและเว็บไซต์ ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวเวียดนาม ชาวฟิลิปปินส์ และชาวอินโดนีเซีย หลังเห็นผลการจับสลากแบ่งสายวอลเลย์บอลหญิงซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม โดยผลการจับสลากแบ่งสายวอลเลย์บอลหญิงซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม เป็นดังนี้ กลุ่ม A ประกอบด้วย ทีมชาติไทย ทีมชาติอินโดนีเซีย ทีมชาติมาเลเซีย และทีมชาติเมียนมา กลุ่ม B ประกอบด้วย ทีมชาติเวียดนาม ทีมชาติกัมพูชาเจ้าภาพ ทีมชาติฟิลิปปินส์ และทีมชาติสิงคโปร์ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม ชาวฟิลิปปินส์ และชาวอินโดนีเซีย หลังเห็นผลการจับสลากแบ่งสายวอลเลย์บอลหญิงซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นที่คอมเมนต์ของชาวเวียดนามกันก่อนเลยนะครับ โดยชาวเวียดนามท่านแรกได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ฉันหวังว่าเวียดนามจะได้แชมป์กลุ่ม B นะ ไม่งั้นก็จะต้องพบกับไทยในรอบรองชนะเลิศ มุมมองท่านต่อมาครับ รอบแบ่งกลุ่มค่อนข้างง่ายสำหรับทีมหญิงเวียดนาม พวกเราแค่ต้องเป็นแชมป์กลุ่ม เพื่อหลีกเลี่ยงไทยในรอบรองชนะเลิศ ดังนั้น โอกาสเข้าสู่รอบชิงถือว่าชัดเจน คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ทำไมต้องคิดที่จะเลี่ยงไทยอยู่ตลอดเวลาเลย มองบน ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ถ้าหากอยู่ในกลุ่มเดียวกับไทย ก็จะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้ไม่ยาก แล้วจากนั้นก็ไปพบกับไทยในนัดชิงชนะเลิศ ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า เหนื่อยกับแค่ทีมไทยเท่านั้นแหละ ส่วนทีมอื่นยังถือว่าอ่อนอยู่ คอมเมนต์ท่านมาครับ วอลเลย์บอลหญิงไม่ว่าจะอยู่ในกลุ่มไหน ยังไงไทยกับเวียดนามก็จะได้พบกันในนัดชิงชนะเลิศ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยได้แชมป์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มุมมองท่านต่อมาครับ พวกเขาได้ทำการหาข้อมูลเรียบร้อยแล้วว่า เวียดนามก็แข็งแกร่ง และจะแย่งเหรียญทองกับทีมชาติไทย ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า หลีกเลี่ยงทีมไทยได้ก็ถือว่าโอเค ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ นัดชิงชนะเลิศ เวียดนามพบกับไทย มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า แล้วในนัดชิงชนะเลิศ ก็ยังคงแพ้ให้กับทีมชาติไทยอยู่ดี คอมเมนต์ท่านมาครับ ฉันอยากให้อยู่ในกลุ่มเดียวกับทีมชาติไทยมากกว่า เพราะว่าพวกเราจะได้เจอกันอีกครั้งในนัดชิงชนะเลิศ ได้เจอกันถึงสองครั้ง แทนที่จะต้องเจอกับอินโดนีเซียหรือฟิลิปปินส์ ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าสำหรับวอลเลย์บอลหญิง ไม่ว่าจะอยู่ในกลุ่มไหนก็ไม่สำคัญ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ การเอาชนะทีมชาติไทย เพื่อคว้าเหรียญทองมาให้กับประเทศชาติ มุมมองท่านต่อมาครับทำไมทั้งฟุตบอลและวอลเลย์บอลถึงต้องเปรียบเทียบกับทีมชาติไทย คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ยังไม่ได้แข่งขันกัน ก็รู้แล้วว่าไทยจะได้แชมป์ อันดับสองเป็นของเวียดนาม และอันดับสามเป็นของอินโดนีเซีย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ก็ถือว่าหายใจสะดวก แต่ยังมีความคิดที่จะหลีกเลี่ยง มันจะส่งผลต่อจิตวิทยาของนักกีฬา ขอแค่ให้ได้ลงเล่น ชนะก็มีความสุข แพ้ก็ไม่เป็นไร ไม่จำเป็นต้องกลัวที่จะแพ้ให้กับทีมชาติไทย ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ขอทำนายผลการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง แชมป์กลุ่ม A คือไทย และแชมป์กลุ่ม B คือเวียดนาม และในนัดชิงชนะเลิศ ไทยพบกับเวียดนาม ถึงแม้ว่าฉันจะรักทีมเวียดนามมาก แต่ในแง่ของระดับ ไทยยังคงเหนือกว่าเวียดนาม ดังนั้นฉันขอทำนายว่าไทยจะได้เป็นแชมป์ จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า ตามมาตรฐานแล้ว ทีมไทยอยู่ในอีกระดับหนึ่งแล้ว เวียดนามไม่สามารถเทียบได้ คอมเมนต์ท่านมาครับ กลัวไทย เมื่อไหร่ความคิดนี้จะหมดสิ้นไปสักทีทำไมต้องกลัวไทยทุกอย่างเลย ก็แค่เล่นไปตามสบาย โดยที่ไม่ต้องกลัวใคร ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ไม่ว่าจะเล่นกีฬาใดๆ ก็อยากที่จะหลีกเลี่ยงไทย มันหมายความว่าพวกเราด้อยกว่าไทย แล้วถ้าหากพวกเราไปพบกับไทยในรอบชิงชนะเลิศ ความคิดเหล่านี้ก็จะทวีความรุนแรงขึ้น และก็แพ้ให้กับไทยอีกครั้ง ถ้าหากเราพร้อมที่จะพบกับทีมชาติไทย ทั้งในรอบแบ่งกลุ่ม หรือว่ารอบรองชนะเลิศ ความคิดก็จะผ่อนคลายมากขึ้น มุมมองท่านต่อมาครับ หลีกเลี่ยงไทย เมื่อไหร่ความกลัวเหล่านี้ จะถูกลบล้างไปสักที ยังไม่แข่งขันเลย ก็หลบซะแล้ว คอมเมนต์ถัดมาตั้งคำถามว่า ทำไมต้องไปกลัวทีมหญิงของไทย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ฉันหวังว่า จะได้แข่งขันกับทีมที่แข็งแกร่งอย่างไทย เพื่อที่จะได้เรียนรู้ แต่ฉันก็เกรงว่า พวกเขาจะแข็งแกร่งเกินกว่าที่พวกเราจะสามารถเอาชนะได้ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนามต้องต่อสู้อย่างหนัก มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า จะหลีกเลี่ยงไปทำไม ในเมื่อถ้าหากคุณเจอกับทีมชาติไทยในรอบชิงชนะเลิศก็แพ้ เจอกันในรอบรองชนะเลิศก็แพ้ คอมเมนต์ท่านมาครับ พวกคุณจะกลัวอะไรกับประเทศไทยนักหนาเนี่ย ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า บางคนพูดว่า กลัวไทยไปทำไม <laughs> ยังมีคนโง่ ที่คิดว่าตัวเองเหนือกว่าไทยอยู่อีกเหรอ พวกงี่เง่า มุมมองท่านต่อมาครับ อะไรอะไรก็หลีกเลี่ยงไทย น่าเวทนา และคอมเมนต์ของชาวเวียดนามท่านสุดท้ายกล่าวว่า บางทีทีมไทย อาจจะอยากเจอกับเวียดนามในรอบรองชนะเลิศก็ได้นะ ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซีย หลังเห็นผลการจับสลากแบ่งสายวอลเลย์บอลหญิงซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม กันบ้างนะครับ โดยชาวอินโดนีเซียท่านแรกได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ทีมหญิงถือว่าหนักเลยทีเดียว ได้อยู่ในกลุ่มเดียวกับไทย จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า แต่ก็ยังสามารถเป็นอันดับสองของกลุ่มได้นะ แล้วเจ้าของเมนก็เข้ามาตอบกลับว่า มีแค่ประเทศไทยเท่านั้นที่เป็นงานหนัก มุมมองท่านต่อมาครับ ทำไมทีมหญิงถึงอ่อนแอ รู้สึกตื่นเต้นที่รอบแบ่งกลุ่ม จะได้พบกับทีมชาติไทย ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในทีมระดับโลกแล้ว แต่โชคชะตาก็คงจะได้แค่เหรียญเงิน คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ทีมหญิง ไทยแชมป์ ส่วนทีมชาย อินโดนีเซียแชมป์ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ทีมชาย เหรียญทอง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนทีมหญิง อาจจะได้เหรียญเงิน หรืออย่างน้อยก็เหรียญทองแดง ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า นัดชิงทีมชาย อินโดนีเซียพบกับไทย ส่วนนัดชิงทีมหญิง ไทยพบกับเวียดนาม และอินโดนีเซียได้เหรียญทองแดง คอมเมนต์ท่านมาครับ เจอกับทีมไทย ถือว่าหนักเลยทีเดียว ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า มันถึงเวลาที่ทีมวอลเลย์บอลของพวกเรา จะต้องโชว์เขี้ยวเล็บแล้ว ไม่ต้องไปกลัวทีมไทย ศัตรูจะแข็งแกร่งขึ้น เมื่อพวกเราไม่มีความมั่นใจ ถึงเวลาเหรียญทองของทีมหญิงแล้ว ส่วนทีมชายก็ต้องป้องกันเหรียญทองให้ได้ มุมมองท่านต่อมาครับ ทีมหญิงอินโดนีเซียได้อยู่ในกลุ่มเดียวกับไทย ว้าว ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ถ้าหากเป็นทีมชาย อินโดแชมป์ชัดเจน แต่ถ้าหากเป็นทีมหญิง ไทยแชมป์ชัดเจน <laughs> ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ถือเป็นงานยากของลูกสาวสำหรับการผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ทีมหญิงในปีนี้มีโอกาสผ่านเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศ เพราะว่าในรอบรองชนะเลิศ จะไม่ได้พบกับเจ้าแห่งอาเซียน คอมเมนต์ท่านมาครับ ลูกชายได้งานง่าย ส่วนลูกสาวได้งานยาก ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ทีมหญิงไทยคว้าเหรียญทองเรียบร้อยแล้ว มุมมองท่านต่อมาครับ ทีมหญิงถือว่าค่อนข้างหนักเลยทีเดียว พบกับทีมชาติไทย คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า อุ๊ปส์ ทีมหญิงถือว่าค่อนข้างหนักในรอบแบ่งกลุ่ม ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ทีมหญิงต้องพบกับไทย ซึ่งเป็นทีมที่เล่นใน วี เอ็น แอล มาแล้ว ถือว่าหนักมาก แต่ก็ยังคงสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้นะ และชาวอินโดนีเซียท่านสุดท้ายได้แสดงมุมมองเอาไว้ว่าสำหรับทีมหญิง คงจะได้แค่เหรียญทองแดงอีกครั้ง ส่วนแชมป์คือทีมไทยอย่างแน่นอน ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์หลังเห็นผลการจับสลากแบ่งสายวอลเลย์บอลหญิงซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม กันบ้างนะครับ โดยชาวฟิลิปปินส์ท่านแรกได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ฉันหวังว่าจะเอาชนะเวียดนาม เพื่อหลีกเลี่ยงทีมไทยในรอบรองชนะเลิศ มุมมองท่านต่อมาครับ พวกเราจำเป็นต้องได้แชมป์กลุ่ม B เพื่อจะได้ไม่ต้องพบกับทีมไทยในรอบรองชนะเลิศ มันชัดเจนอยู่แล้วว่า ทีมไทยคือเต็งหนึ่ง คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า โอเค ไม่ต้องอยู่ในกลุ่มเดียวกับไทย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ กลุ่ม A ไทยและอินโดนีเซีย กลุ่ม B เวียดนามและฟิลิปปินส์ ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ผลการจัดอันดับเป็นดังนี้ อันดับหนึ่งไทย อันดับสองเวียดนาม และอันดับสามอินโดนีเซีย คอมเมนต์ท่านมาครับ ไม่มีทีมไทยอยู่ในกลุ่ม B ฟิลิปปินส์มีโอกาสแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ว้าว ถือว่าได้เปรียบสำหรับทีมฟิลิปปินส์ คว้าเหรียญเงินแน่นอน ยินดีด้วยนะ มุมมองท่านต่อมาครับ ขอให้ทีมฟิลิปปินส์โชคดี ในการแข่งขันของกลุ่ม B นะ ในกลุ่มนี้มีแค่เวียดนามเท่านั้นที่เป็นงานยาก ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ว้าว พวกเรามีโอกาสสูงสำหรับกลุ่มนี้ ถึงแม้ว่าจะมีเวียดนามก็ตาม ขอให้โชคดีนะสาวๆ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เชียร์ทีมชาติไทย ถึงแม้ว่าฉันจะเป็นชาวฟิลิปปินส์ก็ตาม มุมมองท่านต่อมากล่าวว่าสำหรับฟิลิปปินส์พวกเราคงจะได้แข่งขันเพื่อแย่งอันดับสามแน่เลย คอมเมนต์ท่านมาครับ ทีมชาติไทยเข้าไปรอชิงเหรียญทองเรียบร้อยแล้ว ผมหวังว่าฟิลิปปินส์จะไม่ได้พบกับพวกเขาในรอบรองชนะเลิศนะ โอกาสที่เป็นไปได้มากที่สุดสำหรับกลุ่ม A ไทยจะมีสถิติชนะสามแพ้ศูนย์และอินโดนีเซียชนะสองแพ้หนึ่ง ส่วนในกลุ่ม B ไม่สามารถการันตีได้ว่า ใครจะชนะสามแพ้ศูนย์หรือว่าชนะสองแพ้หนึ่งระหว่างเวียดนามกับฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์มีโอกาสมากขึ้นในการได้เหรียญเงิน หรือผ่านเข้าชิงชนะเลิศ ถ้าหากเอาชนะเวียดนามได้ในรอบแบ่งกลุ่ม หรือเอาชนะอินโดนีเซียได้ในรอบรองชนะเลิศ และชาวฟิลิปปินส์ท่านสุดท้ายได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ความเป็นไปได้ในกลุ่ม A ไทยชนะสามแพ้ศูนย์ อินโดนีเซียชนะสองแพ้หนึ่ง เมียนมาชนะหนึ่งแพ้สองหรือชนะศูนย์แพ้สาม มาเลเซียชนะหนึ่งแพ้สองหรือชนะศูนย์แพ้สาม ส่วนในกลุ่ม B เวียดนามชนะสามแพ้ศูนย์ ฟิลิปปินส์ชนะสองแพ้หนึ่ง สิงคโปร์ชนะหนึ่งแพ้สองหรือชนะศูนย์แพ้สามและกัมพูชาชนะหนึ่งแพ้สองหรือชนะศูนย์แพ้สามขอบคุณภาพประกอบการบรรยาย Photo Credit Page ทีม Filipinas Volleyball Page เอส เอ็ม เอ็ม Volleyball และ Page Thailand Volleyball Association สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม ชาวฟิลิปปินส์ และชาวอินโดนีเซีย หลังเห็นผลการจับสลากแบ่งสายวอลเลย์บอลหญิงซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ